สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา วันนี้เราจะนำเสนอหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันนั้นก็คือเรื่องฝีดาษลิงค่ะ ซึ่งก็เป็นโรคติดต่อจากสัตว์พบไม่บ่อยแต่อันตรายถึงชีวิตได้ ฝีดาษลิงนะคะก็เกิดจากเชื้อไวรัสธรรมชาติของเชื้อไวรัสก่อโรคชนิดนี้มีรังโรคอยู่ในสัตว์ตระกูลฟันแทะและติดต่อไปยังสัตว์อื่นในตระกูลลิงค่ะ ไม่มีหางกระต่ายและสัตว์ฟันแทะอื่นอย่างเช่นกระรอกดินนั่นเองนะคะ การติดต่อจากสัตว์สู่มนุษย์จากการสัมผัสทางผิวหนัง เยื่อเมือกเช่นจมูกปากตาค่ะ จากมนุษย์สู่มนุษย์ ละอองฝอยทางการหายใจการสัมผัสการสารคัดหลั่งจากผู้ป่วย การสัมผัสเลือด รอยโรคที่ผิวหนัง การสัมผัสของใช้ส่วนตัวที่ปนเปื้อน สารคัดหลั่งจากผู้ป่วย หลังได้รับเชื้อโรคนี้ ระยะเวลาฟักตัว เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะคะ หรือว่าอาจจะนานไม่ถึงได้ถึง ยี่สิบเอ็ด วันนั่นเอง อาการก็คือมีไข้ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ปวดศีรษะ อ่อนเพลีย และมีต่อมน้ำเหลืองโตนะคะ การป้องกันก็คือง่ายๆเลยนะคะ ล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่และแอลกอฮอล์ค่ะ งดรับประทานของป่า งดปรุงอาหารจากสัตว์ หลีกเลี่ยงการสัมผัสสัตว์ป่าที่มาจากพื้นที่เสี่ยง หรือสัตว์ป่าที่ป่วยนะคะ สุดท้ายก็คือหลีกเลี่ยงการสัมผัสผู้ที่ผู้ที่มีประวัติมาจากพื้นที่เสี่ยง และมีอาการนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือหนึ่งเรื่องราวนะคะ หยิบนำมาฝากให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันค่ะ